ชมวันนี้เราจะมาทับขากันนะคะ ผู้ชมเราจะมาทับขา กันด้วยนะคะ มาลองดูกันเลย
ซักให้เกลี้ยงๆขยี้เยอะ
นะคะผู้ชม
ๆบอกท่านผู้ชมว่าไงอย่าลืมอะไร
รอ มันได้จบ
อย่าลืมกดอะไร
รอ
กดรอเนี่ย
ผู้ชม เหยียบ เด็กๆ ไม่เนี่ย แม่มีที่นั่งให้ดู
บอกฝากช่องก่อนฝากให้กดอะไร
แม่เอามานี้เอามา
เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาฝากช่องผู้ชมก่อนเร็ว อย่าลืมกดอะไร
รอก่อน
เอาจะซักให้เสร็จหมดเลยนี่ ไม่บอกให้ผู้ชมฝากกดไลค์ก่อนเนี่ย
โอเค
อ่ะบอก
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ กระตังกงกงกงตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ้าง
สวัสดีค่ะปิดรายการก่อนสวัสดีค่ะ